ก็สวัสดีนะแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่ที่คลองปูนครับ โอ้ยน้ำลงไปเยอะเลยครับ ไม่ได้มานานเลย โอเคเดี๋ยวลองดูว่าจะมีตัวไหม โอ้รอบนี้มาคัน UL ด้วยครับหย่อนไม่ได้ครับ เดี๋ยวหวดเข้าท่อครับ ไม่รู้จะเข้าไหม เข้าเฉย เฮ้ยมีตัวไล่ครับ แต่เหยื่อไม่ออก action เมื่อกี้เดี๋ยว เหยื่อพัน เห็นเลยเห็นตัวไล่เลยเอาไหม สวย นั่นเห็นไหมครับเห็นไหมครับอุ้ยตัวเลย เหยื่อมันชนกับ ไอ้นั่นครับ ไอ้ ท่อปูนฝั่งนู้น น่าจะตื่นไปแล้วครับน่าตกใจไปแล้ว ไม่ สวย ปลามาอยู่แล้วครับ เดี๋ยวลองดูท่อนู้น ปลามันออกไปแล้ว มันออกมาตอนที่ไล่เหยื่อรอบแรกแล้วครับ ผมเห็นตัวอยู่ โดน นี่โดนแล้วปลาอะไรครับ ปลาอะไรเอ่ยกระสูบน้อย นี่ กระสูบ เดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยวปั๊มขึ้นเลยครับ นี่หนึ่งตัว กระหมายคลองปูนนะครับ โอเค หนึ่งตัว เดี๋ยวคีบปลาเก็บด้วยครับค่อยปล่อยครับเดี๋ยวฝูงมันหนี กระสูบ ไปเดี๋ยวไปดูกันใหม่ครับ ไปดูกัน ไปดูกันใหม่ มันบอกแล้วมีตัวอยู่ในท่อครับ โดนอีกแล้วโอ้ยตัวนี้มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ ตัวนี้มีไซส์เลยครับ สองไม้ติดเลย อยู่คัน UL ด้วยครับ นี่ตัวนี้มีไซส์ครับ เดี๋ยวยกขึ้น จะหลุดไหมเนี่ยจะหลุดแล้วครับ เฮ้ ตัวนี้เดี๋ยวลากขึ้นเดี๋ยวลากขึ้น สวย สองไม้ติดเลยครับ ไม่ เก็บปลาครับ โอ้เดี๋ยวเก็บปลาก่อน อยู่กันคลองปูนนะครับกระสูบคลองปูน ให้สวยครับเดี๋ยวเก็บปลาใส่กระสอบกันครับ เอาแล้ว เริ่มเก็บปลาใส่กระสอบเลยครับ หนึ่งตัว นี่ตัวล่าสุดครับเดี๋ยวปลดเบ็ดก่อน เดี๋ยวลมพัดกระสอบ โอ้ ทุลักทุเลนะครับคนเดียว โอเค ถึงกระสอบไปก่อน เดี๋ยวลงต่อครับ ลงต่อยาวๆ ของปูครับ ดูที่จะมีตัวอีกไหม ตีเข้าปากท่อเลยครับ เดี๋ยวลองดูปากท่อนู้นนั่ง ไปหลังไม้นะครับ แม่บอสไม่เจอครับถ้าเจอบอสในรู้เรื่อง โอเค พอครับไม่มีตัวแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมนึกว่าจะไม่ได้ตัวครับเพราะว่ามารอบนี้น้ำลงเยอะมากครับ ก็อาศัยตีเอาตามจุด มุมน้ำนะครับเช่นหน้าปากท่อนะครับ กับหมายคลองปูนครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะคลิปนี้ก็ขอตัวกลับก่อนครับ